สวัสดีเอฟซีที่น่ารักทุกผู้ทุกคนจ้า ตื่นเช้ามาเฮาก็มาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเปิดตู้แช่เบิ่งว่ามีหยังกินเนาะ อ๋อ มีไก่จ้า ไก่ย่างนี่ก็เอามาจากขอนแก่นจ้า คุณป้าส่งมาให้ เฮาก็เอามาทำการอบเลยจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ไปนึ่งข้าวเนาะ พอข้าวสุกแล้วเฮาก็เอาข้าวมาส่ายเนาะ เสร็จแล้ว ทายเบิ่งกะดูจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกิน นั่นก็คือเมนูไก่ย่างกับข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ อาหารของเช้านี้เนาะ นี่จ้า เฮาก็สิเอาข้าวมาส่าย โอ้ย เฮาก็สิบ่มีบ่มส่ายข้าวเด้มื้อนี้ <laughs> เฮาก็สิส่ายใส่จานเลย ส่ายข้าว คันบ่ส่ายมัน อายมันก็สิบ่หมดจ้า อายข้าว มันก็สิเป็นแฉะๆ เฮาก็ต้องส่ายข้าวให้มันหมดอายก่อนเนาะ หมดควันเนาะ อายข้าวนะจ้า นี่ เสร็จแล้วเฮาจั่งสิส่ายใส่กล่องเนาะ นี่ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดสองปั้นใหญ่พุ้นเด้ พอไก่เฮาสุกแล้วเนาะ ไก่ย่างที่เราเอาออกมาจากตู้แช่ แล้วก็สุกแล้วนะจ๊ะ นี่หอมๆ เลยจ้า ไก่ย่าง คุณป้าส่งตรงมาจากขอนแก่นเลยจ้า วันนี้กับข้าวของเราก็จะมีไก่ย่างกับข้าวเหนียวจ้า เสร็จแล้วก็สิมีน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ฮ้อนๆ จ้า สวัสดีจ้า รอเบิ่งคลิปต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้า